หมูชนะ ตอน จะไปทันมั้ยเนี่ย
เอ้าเฮ้ย เฮ้ยรถเป็นอะไรเนี่ย ทำไมสตาร์ทไม่ติด ทำไงดีเนี่ย ต้องรีบไปธุระด้วยเนี่ย
อ้าวรถเป็นอะไรครับ
เอ้าเนี่ยรถเป็นอะไรไม่รู้อะครับมันสตาร์ทไม่ติด เนี่ยผมต้องรีบไปธุระด้วยเนี่ย
อ้าว แล้วจะไปไหนล่ะครับนี่
ว่าจะไปสมัคร TCAS รอบ 4อะครับ
ไปสมัครที่ไหนครับ
ที่คณะบริหารธุรกิจ
เอ้า
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือครับ
ใช่ใช่ ใช่ที่นี่หรือเปล่าครับ
โอ้ใช่ที่นี่เลยฮะ
เนี่ยผมก็กำลังจะไปดูสถานที่ให้กับหลานพอดีเลยเนี่ย
ครับใช่เลย เอาเหรอครับโหที่นี่
โอ้
ดีมากเลยนะตอนนี้เขากำลังรับสมัคร TCAS รอบ 4อยู่นะครับ
เหรอครับผม
เขาเปิดด้วยกันทั้งหมด3สาขานะครับ
มีสาขาอะไรบ้างครับ
สาขา คอมพิวเตอร์ธุรกิจครับสาขาการบัญชีแล้วก็สาขา
เออ
บริหารธุรกิจอุตสาหกรรมและโลจิสติกส์นะครับ
โอ้อาจารย์สอนที่นี่เป็นไงครับ
อาจารย์ที่นี่มีความรู้ความสามารถแล้วก็หน้าตาดีทุกคนเลยครับ
เหรอครับ
ใช่ครับ
โอ้เนี่ยผมก็เราจะกำลังไปหาที่เรียนให้หลานอยู่นะครับนี่
เนี่ยโอ้โหเสียดายอะผมไปไม่ได้แล้วรถมันเป็นอะไรไม่รู้เนี่ย
เอามาเดี๋ยวไปด้วยกันครับเดี๋ยวไปด้วยกัน
อ๋อ อ๋อได้ครับได้ครับ
เดี๋ยวขึ้นอย่างนี้นะครับเดี๋ยวไปด้วยกันเดี๋ยวไปด้วยกัน
โอเคโอเคเดี๋ยวมาด้วยครับ
ฝากถือโบรชัวร์หน่อยครับ เดี๋ยวไปด้วยกันเลยเดี๋ยวไปด้วยกันเลย
ได้ครับ
โอ้ดีนะครับนี่ถ้าผมมารับไม่ทันนี่
รถ
จะไปไม่ทันนะครับนี่
ผมไม่รู้จะทำยังไงเลยครับเนี่ย
โอเคมาทางเดียวกันไปด้วยกันนะครับนะ
ได้
โอ้นี่เป็นอาจารย์ที่ไหนครับ ไป
เปิดรับสมัครแล้ววันนี้